หลังตื่นนอนให้ทำสิ่งนี้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขมักเขม้น มีกี่คนในที่นี้ที่คุณอยากจะได้สูตรสำเร็จรูป ที่จะทำให้คุณย่อแรงความสำเร็จได้ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณกำลังท้อแท้กับชีวิต และกำลังเจอกับมรสุม อะไรก็ตามแต่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาความรัก ปัญหาหน้าที่การงานหรือรายได้ที่มันไม่เพียงพอ ขอให้คุณดูคลิปนี้ครับ หนึ่งในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำหลังจากที่ตื่นนอนแล้ว และคุณสมบัตินี้หรือการปฏิบัตินี้เนี่ยผมได้อามาได้ปฏิบัติมาหลายปีมาก และผมได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างน่ามหัศจรรย์มากๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้นะครับ ผมอยากให้คุณแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้แบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ เพื่อให้คุณได้ประโยชน์อย่างสูงสุดในการเอาความรู้ในคลิปไปดำเนินชีวิตครับ นั่นก็คือการสำนึกรู้คุณนะครับ เราดูนะครับ เวลาเราตื่นนอนเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับให้เราอ่านดุอาอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรนี่คือตัวอย่างที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ออกมาได้เลยว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทรงให้เราฟื้นขึ้นมาหลังจากที่เราได้ตายไปแล้ว การหลับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความตายนะครับ แล้วก็สำหรับพระองค์นี่แหละที่เราจะกลับไปนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์คือประโยคแรกหลังตื่นนอน นั่นหมายความว่าการตื่นนอนของเราจะต้องมีคุณภาพด้วยการรำลึกถึงพระองค์ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสในกุรอานว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมเมื่อไหร่ที่พวกเจ้าขอบคุณฉันจะเพิ่มพูนทุกท่านครับการขอบคุณเนี่ยทุกศาสนาสอนเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องนี้คือการสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณคือคุณลักษณะที่สูงส่ง ถ้าอิสลามเรียกมากอมที่สูงส่งมากๆ เมื่อไหร่ที่เราตื่นนอนปุ๊บอย่าเพิ่งลุกขึ้นไปไหนครับให้เราทำแบบนี้ครับแรกคืออัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็นึกถึงว่าอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ฉันยังมีลมหายใจอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ฉันได้มีโอกาสได้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ออกไปหาริสกีได้ลุกขึ้นมาละหมาดได้ลุกขึ้นมาเอาน้ำละหมาดได้ลุกขึ้นมาอิสติฆฟาร์ได้ลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดได้ลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮีได้ลุกขึ้นมาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ที่ฉันตื่นมายังมีคนนั่งอยู่ข้างๆมีสามีมีภรรยามีลูกๆมีเงินใช้มีรถมีบ้านในห้องนอนที่มีแอร์มีพัดลมห้องเย็นสามารถหลบแดดหลบฝนได้อัลฮัมดุลิลลาห์คือให้เรานับแต้ม ให้เรานับแต้มคุณงามความดีสิ่งดีๆอะไรก็ตามแต่ที่อยู่รอบๆตัวเรา โดยเฉพาะลมหายใจเราอัลฮัมดุลิลลาห์เราตื่นมาตาเรายังคงสว่างไสวจมูกปากหูทุกอย่างยังคงครบองค์ประกอบทุกสัดส่วนของร่างกาย สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เป็นการ ตั้งค่าวันนั้นให้คุณเจอแต่เรื่องดีๆเหมือนกับคุณซื้อโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องตั้งค่าเสียงหน้าจอแล้วก็นาฬิกาอะไรต่างๆเช่นเดียวกันครับ การตื่นขึ้นมาแล้วจะให้วันนั้นเนี่ย สมบูรณ์แบบ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจจะให้โปรเจกต์วันนั้นราบรื่น ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องราวอะไรสำคัญที่คุณจะต้องไปเคลียร์ จงใช้การสำนึกรู้คุณชูโกรต่ออัลเลาะห์ตอนตื่นนอนให้มีประสิทธิภาพครับ แล้วอัลเลาะห์จะจัดระเบียบชีวิตเราทั้งวันวันนั้นเลยถ้ามีเรื่องไม่ดีเข้ามาล่ะ เราก็จะพามันไปได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นตั้งค่าการตื่นขึ้นมาในยามเช้าด้วยสิ่งนี้ ผมบอกไว้เลยนะครับชีวิตวันนั้นของคุณจะยุ่งยาก และคุณจะรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรมากระทบกระเทือนหัวใจและชีวิตของคุณโดยที่คุณ ก็ไม่ทราบสาเหตุว่ามันคืออะไรและนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงและจะสร้างการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณไปตลอดกาลฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อให้พวกเขาเอาความรู้ในคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของพวกเขา และพวกเขาได้รับสร้างการเปลี่ยนแปลงและชีวิตของพวกเขาจะได้มีความรู้จะได้เข้าถึงพระองค์ให้มากกว่านี้ และสำหรับใครที่ต้องการอยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมนะครับให้คุณกดลิงก์ลงทะเบียน เข้ามานะครับแล้วจะมีทีมงานติดต่อกลับไปและถ้าเกิดคุณโชคดีผมจะโทรไปเองครับให้คำปรึกษาไม่ว่าปัญหาคุณคืออะไรไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญคืออะไรหรือคุณอยากจะอัปเกรดชีวิตไปอีกเลเวลนึงอยากจะต่อยอดทางด้านธุรกิจอยากจะแก้ปัญหาธุรกิจอยากจะยกระดับความสัมพันธ์ของคุณหรืออยากประสบความสำเร็จในเรื่องไหนก็ตามนะครับอินชาอัลลอฮ์ผมจะติดต่อกลับไปด้วยตัวของผมเองถ้าเกิดว่าคุณโชคดีนะเพราะว่าคนลงทะเบียนเนี่ยเป็น ผมดูรายชื่อล่าสุดเกือบ 3,000 คนนะครับในแต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ยแล้วผมแปะลิงก์ไว้คนลงทะเบียนเยอะมาก แล้วทีมงานแอดมินเลขาผมก็จะโทรไป แต่สำหรับใครที่โชคดีเนี่ยผมจะโทรไปเองดังนั้นหวังว่าคุณจะเป็นคนโชคดีที่ผมจะโทรไปเองและจะได้รับการปลดล็อกชีวิตในสิ่งที่คุณต้องการจะปลดล็อกและชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมหลังจากได้คุยกับผมอินชาอัลลอฮ์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ